2 วันที่แล้วนะครับ Grab เขาได้ประกาศนะครับ เกี่ยวกับอัตรา ยกเลิกงานปัดงานนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทักทายกันนะครับ วันที่ 14 นะครับ จันทร์ที่ 14 ก็วันนี้มีข่าวมาอัปเดตนะครับ เกี่ยวกับงาน grabfood 2 วันที่แล้วนะครับ Grab เขาได้ประกาศนะครับ เกี่ยวกับอัตรา ยกเลิกงานปัดงานนะครับ ก็เริ่มใช้วันนี้นะครับ วันจันทร์ที่ 14 นี่แหละ นะครับ แบบเดิมนะครับ ยกเลิกงาน ไม่เกิน 10 นะครับ แต่ปรับลงเหลือ 5 นะครับ แล้วก็ ปัดงานแบบเดิมจะอยู่ที่ 85 นะครับ แบบใหม่จะอยู่ที่ 80 นะครับ ก็อัตรายกเลิกงานนะครับ ยกเลิกงาน 1 งาน แก้ 18 งานนะครับ วันนี้ผมก็ยกไป 1 ตัวแล้ว นะครับ แล้วก็ ปัดงานแบบใหม่ 80 นะครับ ปัด 1 งานก็น่าจะแก้ประมาณ 7-8 งาน นะครับ ผมว่าก็จะอยู่ประมาณนี้ มันเป็นผลเสียมากเลยนะ ผมว่าเกี่ยว สำหรับคนที่เก็บเพชรนะครับ เก็บเพชรทำรอบ นะครับ แต่ถ้าเป็นวิ่งไม่สนเพชรนะครับ วิ่งแบบชิวๆเอาค่ารอบอย่างเดียวมันก็ไม่มีปัญหา นะครับ แต่ถ้ายกเยอะๆนะครับ มันจะไปมีปัญหา รายอาทิตย์นะครับ มันจะมีปัญหาเปอร์เซ็นต์ยกเลิกงานเป็นรายอาทิตย์นะครับ ถ้ายกเยอะไปเราก็อาจจะโดนเตือนนะครับอาจจะโดนปิดระบบ แบบชั่วคราวได้นะครับ ก็เริ่มใช้วันนี้นะครับ วันที่ 14 นี่แหละ นะครับสำหรับผมนะครับ ก็ทำใจนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากก็วิ่งแบบชิวๆนะครับ เรื่อยๆ ตัวไหนที่พอไปได้ก็ไป นะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับ ทุกคน เราก็ตามเกมเขา นะครับ ถ้าวันไหนมันสุดจริงก็ ปิดเครื่องแล้วก็เข้าไปพักผ่อน <laughs> แต่สำหรับลักไก่ channel นะครับ ต้องสุดนะครับ สุดอย่างเดียว พอวิ่งจนแอปปิดนะครับ ทุกวันพอได้ไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกเรื่องนึงนะครับสำหรับผม
ว้าว
แต่ ก็พยายามไปทุกตัวนะครับ ไปทุกงาน แต่ผมว่าคนที่เขาวิ่งประจำเขาก็ต้องมีเหลี่ยมนะครับ มี เหลี่ยมกันทุกคนนะครับ ก็มาประมาณนี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับ วันนี้ก็ได้งานแล้วเดี๋ยวผมได้งานแล้ว นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย